เม็ดนี้ก็เป็นพลอยมรกตอีกเม็ดหนึ่งนะครับ ให้ส่องดูแสงนะครับจะทะลุ เป็นพลอยก้อนเก่านะครับ เป็นพลอยที่ มี น้อยและตอนนี้ของประเทศไทยเรา ส่วนใหญ่ต่างประเทศก็จะสีไม่ใสเนื้อไม่ดีเท่าของประเทศไทยนะครับ ของคุณภาพทางพลอยไทยทางเอเชียเนี่ยจะเป็นพลอยมีคุณภาพแล้วก็ เนื้อดี สีดี เนื้อแน่นนะครับ นี่พลอยไทยคนไทย ก็ไม่ค่อยรู้จักนะครับคนต่างประเทศจะรู้จักในนามพลอยไทยที่มีคุณภาพ เขาก็ดันด้นมาซื้อถึงประเทศไทย คนที่ชอบพลอยก็มาซื้อถึงประเทศไทยเลยนะครับสนใจก็โทร 087-1505601 นะครับ